ติ๊งนองสวัสดีค่ะ
พื้นที่เริ่มจะเป็นอาทิตย์ที่ 2 ที่มีการเปิดทุกวันเสาร์เวลา
วันเสาร์ที่ 2 ตุลาคมค่ะ อย่าลืมชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ ที่ไกด์แพทจะพาคุณผู้ชมเที่ยวโดยที่คุณผู้ชม
6:30 ถึงเที่ยงครึ่งโดยประมาณนะคะขอบคุณที่การรับชม
เสมอเหมือนเดินตามไกด์แพทเลยค่ะอันนี้ให้ชมบรรยากาศเก่านะคะ ที่ถ่ายทำมารวมว่าร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์รวมอยู่ที่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์แต่ว่าช่วงของการระบาดโควิด -19 เพิ่งเปิดตลาดได้เพียงแค่ 2 สัปดาห์ในรอบที่ 3 นี้ก็แม่ค้ายังไม่เยอะมาก แต่ว่าไกด์แพทก็จะพยายามถ่ายทำบรรยากาศรวมๆ มีข้อแม้นะคะว่าไม่ได้ถ่ายทำให้ชมผ้าไหมทุกผืน พาชมเท่านั้นและที่สำคัญถ้าสนใจต้องเดินทางมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์เองไกด์แพทยินดีเป็นไกด์พาเที่ยวฟรีไม่คิดตังค์เลย เพราะฉะนั้นบางท่านถามว่าคุณแพททำไมเวลาเดินคุณแพทเดินเร็วทุกผืนไกด์แพทไม่ได้พาชมทุกผืนค่ะ พาชมบรรยากาศรวมๆและคิดว่าผืนไหนต้องตาต้องใจก็จะเล็งเป็นพิเศษให้คุณผู้ชมได้ดูหรือว่าเลือกมาแล้วก็ นำเสนอราคาในผืนเท่านั้น เพราะการถ่ายทำบรรยากาศนะคะ มีกว่า 60 กว่าร้านค้า ถ่ายทำยังไงในเวลา 1 2 ถึง 2 ชั่วโมงไม่ทันค่ะ ทางที่ดีคือต้องมาช้อปปิ้งเอง เพราะฉะนั้นเป็นบรรยากาศรวมๆเหมือนแบบนี้ที่จะถ่ายทำให้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณผู้ชมจะได้ชมบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์ 2 ตุลาคม อยู่ที่อาคารหน้าอาคารศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ไกด์แพทเป็นคนเมืองสุรินทร์อยู่ในเมืองหลังบกสง่ายมาก เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่กลัวหลงทาง ถามไกด์แพทได้เลยว่าถ้าต้องการมาเอง ไกด์แพทคะจากบกสไปไงตรงไปเลยค่ะ เจอสี่แยกวัดหนองบัวตรงไปเลยเจอสี่แยกศาลากลางง่ายนิดเดียว จากสถานีรถไฟนะคะ บอกคนว่าไปตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ไม่ใช่ตลาดเขียวนะคะ ตลาดเขียวไม่ได้ชื่อนี้แล้ว เพราะตลาดเขียวที่เป็นสินค้าเกษตรย้ายไปตรง สวนใหม่สาธารณะใกล้กับสนามช้างแล้ว เพราะฉะนั้นจะใช้คำว่าตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์จ้า นี่เป็นบรรยากาศรวมๆที่ถ่ายทำไว้แล้ว แล้วก็วันนี้จะไปถ่ายทำให้ชมอีก เพราะฉะนั้นอย่าลืมติดตามชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คุณผู้ชมจะได้ชมทุกคลิปของผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทมัคคุเทศก์อาชีพ คนสุรินทร์อำเภอเมือง พาเที่ยวเองเสมอคุณผู้ชมเดินตามไกด์แพทเลยจ้า แล้วพบกันในคลิปเกี่ยวกับบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ในวันนี้ อันนี้เป็นบรรยากาศเก่าที่ประมวลผลมาให้ชมเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าบรรยากาศของตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์วันที่ 2 ตุลาคม บ๊ายบาย วันนี้เป็นบรรยากาศของการโฆษณาเชิญชวนให้อย่าลืมชมนะจ๊ะ และช้อปปิ้งออนไลน์ก็ช้อปปิ้งได้ที่นี่ บางท่านมาไม่ได้ ไกด์แพทก็นำเสนอผ่านช่องทาง YouTube นี้ส่งทั่วไทยมาแล้วกว่า 60 จังหวัดจ้า แล้วพบกันในคลิปหน้าจ้า